สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียร ชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือ Knotto JP รหัส ศูนย์สามสี่ ครั้งที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เก้า ข้าพเจ้านายจิรพันธ์ คำต่าย ชื่อที่ร่วมกิจกรรม Knotto JP รหัส ศูนย์สามสี่ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเฆนะสัทธิง ปัญจมัตเตนะภิกขุสังเฆนะสเตนะ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจะตตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทะโหสิ อายังโข ภควา สักเกสุวิหรติกัปปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสังสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสส นายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะไมยามะอุปสังกมิสตวาภควโตสันติเกปัจเจกคถาภาไสยามาติ อัตโขตาเทวตาไสยันถาปินามะ ภะละวาปุริโส สัมมัญชิตังวาพาหัง ปะสาไลยะปะสาลิตังวาพาหัง สัมมิเช ยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิ วาเทสตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิสาทิตาโอโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะ สังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัสสะภิกขโวสมะ สมาทะขังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัตติตาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมชา เต จะ รันติ สุทาวิมะลา จักขุมะตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เยกิเกจิ พุทธัง สรณัง คตาเส นะเต ขะมิสสันติ อัปปายะภูมิ ปะหายะ มะนุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตถาคะตัง นัต ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวัน ตานัง เอตะ ปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง ไสยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ ไสยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทลิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุณาถะสุสาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัง ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัญจัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถูสีหาวะ สัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอ ทามะตะมะนะสาสุทธา วิปะสันนะมะลานาวิลา ภิโย ปัญจะสะเต ยัตวา วะเน กัปปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต จะ อาตัปปะกะมะลุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัม ปาตุระหุญาณังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธักขุงทิสาสัพ ตาภุชาอหุงตัญจะ สัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถ ภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิ อนุปุพพโส <coughs> สตสหัสสาวะยักขาภูมากาปิละวัฏฐวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสัสสิโนโมทามานะอภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโต ยะสัสสิโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติส หัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเส เตโสระสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโตโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภโยนังสัตสหัสสัง ยักขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชคา หิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมัญจทิสังราชาทัตตะรัตโถปสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอิทานามามหพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทะนามามหพรา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโข ปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิสัพตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสังราชาเกกุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามมหพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมัทธิสังทัตตรัตโถ ทักขิเนวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทันทันละมานะอัตถังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอากุวันจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะ กินนุคันทุนิคันทุจะปนาโถปนาโทโอปมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมภะรูสุริยวชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพา สหราชุภิโมทะมานาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคู นาภสานาคาเวสาลา สหตัชกากัมพลัสสะตะลาอากูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะ ราเจสหสาหรันติทิพาทิสาชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเสเตสะนามังอภัยยันตทานาคะราชานา มาสิสุปันนโนเขมมะกาสิพุทโธ สันนิหาหิวาจาหิอุป วะหะยันตานาคาสุปันนาสรณะมะ กังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสุสสัมมุทังอสุราสิตา ภาตะโรวาสวันเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามะหาพิสมาอสุราธานะเวทสา เวปจิติสุจิติจะมะ ปะหาลาโทนะ มุทีสหสปัญจภริปุตตานังสเพเวโรจะนามากะนามกา สันไนหิตวา พะลิง เสนัง ราหุปัทธมุปาคมุง สมะโยธานิ พัน ภัททันเต ภิกขูนัง สมิติง วนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยปถาคามุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสสถากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานัก ขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะ ลาหกาวสูนังวาสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทากายาสเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวตโยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหคูเทวาชระมัคคิสิขาริวะหาลิขตา จะโรชาจะภุมมาภุผานิ ผาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจ จุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวเนสิโนทะเสเตทัสสะทากายาสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานาส สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ทิขาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอะ ถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลา ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะถากายาสัพเพนะนตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกัมมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกะการุณ หาอรุณา อาคูเวคะนะสาสหะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตา หาระคะชา มิสสะกา จะ ยะสัสสิโน ธะนะตัง อาคา ปะชุนโน โย ทิสา อะภิวัสสติ ทัสเสเต ทัสสถากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตา ยามากัฏฐกา จะ ยะสัสสิโน สัมพิตะกา ลามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสะวา นิมมานะระติโน อาคู อะถาคู ปะระนิมมิตา ทัสเสเต ทัสสถากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัจฉุง เย จัญเย สะทิสา สหะ ปะวุฏฐะชาติมะขีลัง โอฆะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคังจันทังวะ อะสิตาติตัง สุพรหมา ปะระมัตโต จะ ปุตตา อิทธิมันโต สหะ สะนังกุมาโร ติสโส จะ โสปาคะ สะมิติง วะนัง สหัสสะพรหมะโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐัติ อุปปันโน ชุติมันโต พิสมาคโย ยะสัสสิโส ทัสเสถะ อิสสะรา อาคู ปัจเจกะวะสะวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคาหาลิโต ปะริ วาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะทมะเก มาระเสนัง อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คันหะถะ พันถะทะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมา หัจจะ สารัง กัตวานะ เภ ระวัง ยะถา ปาวุสสะโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชชุโก ตะทาโส ปัจจุทาวติ สังคุโธ อะสะยังวะเสเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะ วักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนัง เสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะราเคหิ ปักกามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพ วิชชิตะสังคามา ภะยาตีตายะสัสสิโน โมทันติ สะหะภูเตหิ สาวะกาเต ชะเนสุตาติ